มันปลดปล่อยพลังงานออกมาแล้ว
เลดี้ อุณหภูมิร่างกายเพิ่มขึ้นสูงเร็วมาก
แสดงว่า อนุภาคนาโนชิปกำลังปลดปล่อยพลังงานออกมา
เลดี้ อุณหภูมิในร่างกายมันจะเพิ่มขึ้นสูงเกินไปแล้วนะ มันอาจจะไหม้ตัวเองได้ หาวิธีใหม่เถอะเลดี้ ก่อนที่มันจะระเบิดตัวเองอ่ะแล้วช่วยฟาโรห์ไม่ได้นะ เลดี้
ปิดระบบ
อย่า ทำต่อไปเลดี้
ฟาโร ฟาโรติดต่อมาแล้ว
ฟาโรห์ได้รับพลังงานจากมันแล้วเหรอ
ทำต่อไป
แน่อยู่แล้วฟาโร ถ่ายเทพลังงานระยะสุดท้าย
นี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ฟาโร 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 ฟาโรห์
สั่งใจไม่ให้มันสั่น มันก็ไม่ฟังเท่าไร ถามตัวเองถ้าช้ำปางตายจะทำ